ดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายข้างล่างนู้นนะครับ ข้างล่างนู้นนะครับ ข้างล่างนู้นนะครับเสียงน้ำตกมันไหลอยู่ครับ นี่ต้องเดินเมื่อก่อนนี่บูมมากครับสถานที่ท่องเที่ยวนี้ครับ รอยเก่ายังมีอยู่ครับเมื่อก่อนจะเป็นบันไดนะครับอันนี้จะเป็นราวบันไดนะครับ ราวบันไดที่เขาตอกไว้ หลายสิบปีแล้วครับ อันนี้ขั้นบันไดยังมีอยู่เลยครับเนี่ย ยังไม่มีใครมานำเสนอ รีเพย์ใหม่เลย จริงๆแล้วมันน่าเที่ยวมากนะครับ ยิ่งหน้าร้อนนะครับ ไอ้เที่ยวนี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์นะครับเขาไม่ได้คิดค่าอะไรนะครับ มาอาบน้ำหน้าร้อน มีที่อาบน้ำเยอะแยะครับตรงเนี้ย แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปชั้นสุดนะครับเพราะว่ามันมืดแล้ว ผมเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้สุดเลยครับต้องลางานเลยครับงานเนี้ย เดี๋ยวผมหาทางลงแป๊บหนึ่งครับ นู้นนะครับข้างล่างครับ ก่อนมีทางตลอดเลยนะครับทางสะอาดมากเมื่อก่อน เรียบเลยครับเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมาเดินเลยครับทั้งๆที่ว่าสวยมากครับ เสียดายครับ ไม่มีใครมาเปิดเที่ยวใหม่เลย อนุญาตทอด ย่าหมดครับเกะกะแล้วเกิน สัมภาระลุงลังไปหมดเลยเข้าป่าทีไรนี่สัมภาระลุงลังทุกทีครับ อันนี้ เดี๋ยวข้างหน้านู้นครับเราจะแอบไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปดู ไอ้ข้างหลัง ข้างหลังครับอันนี้มันคือน้ำลงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างหน้าก่อนครับ ต้องรีบกลับเลยครับชิบหายแล้วพ่อมึงตายเอา ลึกอีกแล้ว อะไรมันหนุนกูวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอเคนะครับไม่มีไอเค ว่าโดนไอเคล่อซะแล้ว ไอเคนะครับมานะครับมานะครับมานี่แปลได้หลายอย่างครับ มานี่ถ้าภาษากะเหรี่ยงนะครับผิดนะครับผิด ถ้าเกิดกะเหรี่ยงบอกว่าจระเข้นี่คือว่าผิดนะครับถ้าคุณทำก่อสร้างทำอะไรถ้ากะเหรี่ยงบอกว่าจระเข้แล้วคือว่าผิดนะครับ จระเข้มานะครับ ถ้าตัวเงินตัวทองนี่เกยนะครับเกย ตัวเงินตัวทองเกยนะครับ ถ้าตะกรวดนี้ขอกนะครับขอกขอก ภาษาปากากยอนะครับขอกขอก ถ้าเกยนี้ ตารี่ตารี่ตารี่นะครับตารี่ นู้นมีถ้ำนะครับแต่ผมไม่กล้าเข้าครับน้ำมันลึก มา เราจะไปเดินดูสักนิดหนึ่งครับโอ้ยสบาย ปลาก้างเยอะครับเมื่อกี้นี้ปลาก้างเพียบเลยครับ ปลาก้างก็กินได้นะครับ เราตัดหัวมันออกหัวมันน่าเกลียดนิดหนึ่งหัวมันจะออกเขียวๆเหมือนหัวอะไรไม่รู้ แต่หวานมากครับเนื้อ หวานเหมือนปลาช่อนเลยครับ ข้างในนั้นน่าจะมีอะไรสักอย่างครับ แต่น้ำมันลึกครับผมไม่กล้าไปอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่า ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเจอเต่านินจาอีก ผักกวดเพียบเลยครับเพื่อนๆ แต่ผมแบกไม่ไหวแล้วครับไม่ไหว ไม่แบกสักต้นดีไหมยังครับยังอยู่พึ่งข้างล่างยังมีอยู่ เอาชีวิตให้รอดก่อนเลย ห่ออยู่ห่อยาไปหมดเลยครับ มาทำคลิปแบบนี้ต้องพกโทรศัพท์ไว้เป็นกำเลยครับเป็นกำเลยครับเป็นกำเลย ไม่อย่างนั้นจะหาย เสียหายไปเครื่องนี้หมดเลยครับ ถ่ายต่อไม่ได้เลยครับ ถ้าขึ้นไปชั้นสไลเดอร์สวยครับแต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นไป อย่าทำอย่างนั้น ทำใจเย็นๆไว้ก่อน มีน้องๆ YouTube ข้างล่างครับหยีฟันให้ผมใหญ่เลยผมนึกว่าลิง เจอแต่ฟันขาวๆจะมาบวชกันซะแล้วก็บอก แจ้งเกิดใกล้อย่างไรหาเนี่ยมันจะหน้าบ้านเลยละ กูไปแม่งเปียกครึ่งตัว หากินใกล้แท้ แจ้งเกิดใต้บันไดนี่เอง อันนี้ทางเก่านะครับ ผมทำ YouTube ไม่เป็นนะครับผมทำเป็นปีแล้วเกือบปีแล้วแต่ว่ายังไม่มีอะไรเข้าเพราะว่าผมทำไม่เป็นผมเพิ่งจะไปปรึกษาพวกน้องๆมันทำไม่เป็นครับ ทำไปก็ได้แค่คนดูอย่างเดียว เรากดนู่นกดนี่ไม่เป็น อันนี้เริ่มจะให้ลูกชายเขาทำให้ครับ เพื่ออาจจะมีรายได้เข้ามาจะได้ทำ มีทุนไปไกลๆครับ สวยมากครับดูครับหน้าผา อันนี้ชั้นแรกครับน้ำตกชั้นแรก มีทั้ง10ชั้นนะครับแต่ว่าผมไปไม่ถึง9ชั้นครับแต่ว่าผมไปไม่ถึงครับ